เนื้อทับเส้นประสาทปวดสะโพกปวดจี๊ตดตัวนี้สิยูนิออยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้นคืออาการตอนนี้กนเหมือนคนปกติเลยครับชื่อบอนนะครับอาชีพเป็นเทนเนอร์อาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้อสะโพกทรัพเส้นประสาทปวดสะโพกแล้วลงไปถึงต้นขาด้านล่าง,างตรงถึงข้อเท้าจะรู้สึกเหมือนว่า โดนไฟฟ้ามาช็อตตรงสะโพกเลยครับแล้วก็จะรู้สึกเหมือนปวดจี๊ดนานๆเวลาเรายืนหรือว่าเราเราเดินเรานั่งอย่างเงี้ยต่าพอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเราต้องแบบลงไปนั่งก่อนเพื่อให้เหมือนกล้ามเนื้อมันคลายตัวแล้วกลับมายืนใหม่ส่งผลกระทบยังไงล่ะครับถ้าถ้าเป็นเทรนเนอร์อย่างผมเนี่ยเวลาเราสอนลูกค้าเนี่ยเราจะยืนนานมากเวลาเราสอนเนี่ยเราจะรู้สึกปวดจี๊ดตรงสะโพกจุดเดียวเลยพอเราไม่ได้นั่งหรือว่าไม่ได้ยืดเนี่ยมันจะเริ่มลามลงไปถึงข้อเท้า ชาเท้าชาไปเลยนะครับจริงๆอาการนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องเป็นคนที่ออกกายเป็นแค่คนทํางานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแค่เรายืนนานๆเรานั่งหรือว่าใช้กิจวัตรประจำแบบซ้ําๆก็เกิดอาการได้วิธีรักษานะครับผมก็คือเหมือนว่าผมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอลูกค้าชื่อพี่บอบที่เป็นลูกค้าเทรนของผมเนี่ยก็คือเหมือนว่าเรายืนสอนเขาใช่ไหมครับแล้วก็สอนได้สักนาทีหน,นึ่งเงี้ยเราก็ต้องลงกับไปนั่งทับเทนนิสใหม่นาที่บอบเหมือนเห็นเรา ลุกนั่งลุกนั่งบ่อยก็เลยแบบเป็นอะไรถามอาการมาแล้วก็บอกเขาไปว่าอาการที่เราเป็นอยู่นี้เป็นแบบนี้นะปวดสะโพกนะกล้ามเนื้อทับไอ้กล้ามเนื้อทับเส้นประสาทนะเขาก็เลยแนะนํามาว่าตัวนี้สิยูนิออยกินแล้วดีขึ้นเลยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์นึงครับผมก็เลยดีขึ้นอยากเห็นได้ชัดคืออาการตอนนี้มันเหมือนคนปกติเลยครับออกลังกายได้ปกติเหมือนเดิมครับผมไม่ได้งุดหิดเวลาย,ยืนตัวเองเหมือนตะก่อนแล้ว โอเคครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณบอลนะครับที่เป็นโค้ชเทนเนอร์ส่วนตัวของพี่บอยไปแล้วนะครับจริงๆแล้วโรคนี้นะครับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่แบบอายุเยอะนะครับวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยเราจะเห็นนะครับว่าเทนเนอร์ดูแข็งแรงมากก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไม่ได้จาเป็นว่าจะต้องยืนนานๆอย่างเดียวก็ได้สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศปัจจุบันนี้นะครับนั่งนานนั่งในท่าเดิมนานๆไม่ค่อยได้ออกกํำลัััยนะคครรบบสสีดว